นี่คือบักโน่ในตำนานในรูปแบบ DVD รถคันนี้แหละที่เคยโดนตำรวจจับ ตอนนี้ไดสตาร์ทรถผมเนี่ยไม่ไหว ปัญหาเลยผมก็คือผมอยากทราบว่าไดสตาร์ทที่ไหนดีบ้าง แล้วก็ไอตัวเฟืองตรงเนี้ยมันมีเฟืองแต่งอะไรที่ดีกว่านี้ไหม เพราะว่าเฟืองไอตัวเนี้ยมันชอบแตกครับเนี่ยไอตัวเนี้ยไอตัวสะพานเนี่ย ฝากถึงหลีดที่ว่าแรงๆด้วยนะ ไอหลีดแบบแถวไหนก็ได้ที่แบบแรงๆอ่ะแบบเดี๋ยวขอชิมหน่อยนะ แต่ว่าเดี๋ยวขอแต่งก่อนแล้วกัน
คนไหนที่อยากจะลองพี่ยังไม่เห็นมีใครกล้าพี่ลองมาหมดแล้วจะคนเก่งหรือคนใบคนที่พี่แดกไปตอนนี้มันฟ้องอาม่าตอนที่พี่ออกตัวและสาวสาวกรีดกราร
สำหรับรถ6ล้อและ4ล้อรับจ้าง ผมนี่คือโนหนึ่ง ละแวกประเทศขอนแก่นนะ ทุกเสาร์ ผมเป็นเจ้าของ
เยี่ยวใช่ไหมพี่
ใช่ โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยสายรวบทุกท่านวันนี้พบกับผมแล้วสจนัมเบอร์วันเลยอินฟินิตี้แบงค์นะบลูก็วันนี้นะครับ ผมมาอยู่ที่บ้านของท่านสุลต่านที่มีเงินอยู่ประมาณ 70,000 กว่าล้านนะ กูบอกเลยว่ารัฐบาลที่ว่ารวยยังรวยไม่สู้กูนะกูบอกไม่ได้แอคอาร์ตวันนี้นะครับ หลายๆคนเนี่ย
พี่แบงค์ครับเมื่อไหร่แบบพี่จะทำบักโน่พี่จะทำแดงน้อยพี่จะทำอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือผมไม่อยากทำไง คือถ้าทำแล้วรถมันแรงเกินขี่ไม่ได้ ไม่มีใครไหวเข้าใจปะพี่แบบมันโนหนึ่งอะเนอโนหนึ่งอะเข้าใจปะคือแบบบิดปั๊บหน้ายก
Okay.
บิดปั๊บหน้ายกเงี้ยแบบขี่ยากกับรถก็เลยวันนี้ ตั้งใจว่าการกลับมาเนี่ย ของตำนานบักโน่เนี่ยวันเนี้ย พี่คิดว่ามันจะต้องกลับมาแล้ว แต่พี่เจอปัญหาอยู่อย่างหนึ่ง พาไปรีวิวเลยดีกว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา นี่ เป็นไง ไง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 นี่คือบักโน่ในตำนานในรูปแบบ DVD รถคันนี้แหละที่เคยโดนตำรวจจับ ในสมัยเมื่อ3 ปี 4 ปีที่แล้ว
Okay.
นี่สมัยนั้นยกล้อลงคลองกันนะคันนี้เกือบคว่ำตายนะ ก็เอาง่ายๆ วันนี้นะครับไม่ได้มีแล้วผมจะไม่รีวิวอะไรเยอะ วันนี้ผมจะให้มาดูเครื่อง เดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องเลยดีกว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา แล้วเดี๋ยวผมจะบอกว่ารถคันนี้ทำไป step อะไรบ้างให้ดูเลยนะ
Okay.
อยากแบ่งปันเผื่อคนจะไปแรงบ้าง ได้ข่าวว่าช่วงนี้หลีดแบบเป็นกระแสฮะ ได้ข่าวว่าหลีดเนี่ยแรงกันลุ่มเลยฮะบักโน่ไปแบกเขาหน่อย
โอ้โน่ไม่แบกดีเหรอ
หมอบกับหลีดเขาหน่อยนี่ รถคันนี้เป็นกล่อง 8.9 เห็นไหม API นะ Standalone 8.9 กล่องเวฟชัดเจนนะ นี่ก็เดี๋ยวจะพามาดูนะ ก็นี่อันดับแรกเลยเดี๋ยวผมจะให้ดูรีวิวแบบชัดๆ อันนี้ยังไม่ได้ล้าง เดี๋ยวจะรื้อล้างน้ำยา SJ ก็ล้างออกนะ ตัวนี้เนี่ยเป็นปั๊มติ๊กถ้าคนเห็นเนี่ย EB119E เนี่ยก็คือเป็นปั๊มติ๊กของบังลม หรือหัวเถิกนั่นเองนะครับ
Okay.
แล้วก็ชุดไฟนี่เป็นชุดไฟย่อนะครับผมของ API นะครับ ขายมาเป็นชุดเลยนะแบบตรงรุ่นเลย ถ้าเขาถามมาบอกเลยว่าชุดไฟย่อ S4 8.9 เราเอามาจำได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะสอนทีหลัง นี่ก็จะมีเห็นไหม ตรงนี้ก็จะเป็นถังน้ำมันก็จะมีน้ำมันข้างในนะ เป็น E85 เราก็ทำการย้ายจากตรงนี้มาไว้ตรงนี้เชื่อมใหม่
Okay.
ตรงนี้เนี่ยเราไปสั่งโรงงานตัดแผ่นเหล็กมา ตัดแผ่นเหล็กวงกลมมาวัดขนาด แล้วก็ให้มันเท่ากันแล้วก็มาเชื่อมแปะนะ ตัดแล้วก็เชื่อมแปะ แค่นั้นไม่ได้มีอะไรแล้วก็ปั๊มติ๊กก็ใช้ตรงรุ่นเลยนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ข้างล่าง เดี๋ยวขออนุญาตยกออกนะ รถคันนี้ถอดได้หมดนะครับเพราะว่าเป็นระบบแบบบลูทูธนะครับผม ก็ชุดไฟเนี่ยเท่าที่เห็นเนี่ยบางคนยังงงว่าเหี้ยอะไรเลอะเทอะเยอะแยะไปหมดเลยนะก็ชุดไฟเนี่ยสายไฟมันจะไม่มีอะไรมากเลยมันจะมีนี่ สายไฟที่เห็นก็คือเป็นสายไฟกาว สายไฟ puncher แล้วก็สายไฟสวิตช์นะครับมันจะมีอยู่แค่นี้เลยนะครับมันไม่ได้มีอะไรเยอะส่วนฝั่งนี้ก็เป็นสายแบตแล้วก็สายไดใช่ปะ มันคือมันพ่วงกันอยู่แล้วเว้ยมันจ้ำกันอยู่แล้วเว้ยเห็นปะคนดูเห็นปะ นะไม่ได้มีอะไรเลยสายนี้เราไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับแล้วก็นี่สายสวิตช์กล่องหลักอยู่อย่างนี้เวลากล่องหลักเราเสียบก็เสียบอย่างนี้ นี่เห็นปะไม่ได้มีอะไรเยอะครับ ทั่วไปส่วนสเต็ปเครื่องคันนี้นะครับน้องๆก็จะงงว่ามาดูครับ ก็เครื่องคันนี้เป็นเครื่องมีโอตรงรุ่นให้ดูฝั่งนี้ถ้าใครอยากจะใช้นะครับผมแนะนำให้ไปเบิกนะครับจานไฟของมีโอ110หรือ125ที่มันเป็นหัวฉีดนะครับ จะเป็นตัวนี้เลยก็คือจะสามารถใส่แล้วสตาร์ทเป็น S4 ได้เลยแต่ต้องเจียติ่งออกเจียติ่งตรงไหน ถ้าเราหันเข้ามาเราจะเห็นมันเครื่องมันจะหมุนไปด้านขวาตามเข็มนาฬิกาใช่ไหมให้คุณน่ะไปเจียติ่งด้านซ้าย2ตัวสุดท้ายออกคุณก็จะสตาร์ทเป็น S4 ได้เลยนะครับส่วนท่อก็เป็นท่อน้าแดงสาย4ปกติไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่คันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นมีโอยุคแรกที่กูทำนะมันก็เลยยังไม่มีฝาที่มันเป็นฝาตรงรุ่นและด้วยความรวยของกูกูเลยใส่ฝาโคโซ่ไงดูดิ ถ้าทุกคนเห็นจะรู้แล้วมันเป็นฝาโคโซ่นี่ฝาราคา 20,000 นะผมบอกให้คอท่อมันจะลงตรงๆนะครับเราไม่ได้เอียงคอท่อหนีมันก็เลยต้องยืด swing arm เข้าไปนะครับ ยืดเป็น2 นิ้วครึ่งเพื่อที่จะเอาท่อลงเห็นไหมถ้ามองเห็นนะแต่ว่าตอนนี้มันมีตรงรุ่นแล้วก็จะเป็นคอท่อออกข้างปกติแล้วก็ไปหาซื้อใช้ได้ข้อเหวี่ยงเป็นข้อเหวี่ยงช่างธงข้อซิ่งนะครับชัก 5 ก้าน GTO นะครับคันนี้ชัก 5 ก้าน GTO ลูกสูบขนาด 66 มิลของ LSK แล้วก็ฝาสูบขนาดวาล์ว24 21 ของโคโซ่แล้วก็นี่ดูคอลีด คอลีดงงใช่ไหมมึงไปซื้อนี่ตามร้านเนี่ยแป้นที่เขาบอกว่าแปลงจากคาบูเป็นหัวฉีดเนี่ยไปซื้อมาใส่แล้วก็หันกลับหลังไปนั่นแหละบางคนถามว่าพี่ใช้หัวฉีดอะไรตัวนี้สีเขียวพี่ใช้หัวฉีดรถบิ๊กไบค์นะครับตัวนี้มีเลยนะครับก็ถ้าใครอยากได้ก็สามารถติดต่อมาได้เหมือนกันแต่ว่าของก็มีจำนวนจำกัดเหมือนกันนะครับเป็นหัวฉีดรถบิ๊กไบค์นะครับถามว่ามันดียังไงนะครับผมมีความรู้สึกว่ามันดีตรงมันพังยากแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ในเขาเรียกว่า CC เครื่องยนต์ของเรากับ CC ตัวของเขาเนี่ยที่เราใช้ E85 ของเขาก็ค่อนข้างที่จะใช้เพียงพอคือสำหรับผมเป็นคนชอบใช้หัวฉีดหนามากกว่าหัวฉีดบางที่ต้องมาจูนยกหัวฉีดหาอะไรเงี้ยผมชอบใช้หัวฉีดที่มันหนาอยู่แล้วสมมุติว่ารถต้องการหัวฉีดสัก250ผมจะใช้280ไปเลยนะครับเพราะผมต้องการใช้น้ำมันอยู่สักประมาณ 5-6 เซกแค่นั้นเองนะครับเพราะว่าถ้าเราใช้เยอะไปกว่านี้หัวฉีดมันจะมีปัญหาในเรื่องของการยกนานเกินยกค้างนู่นนี่นั่นมันจะพังไวแค่นั้นเองนะครับก็ไม่ได้มีอะไรแล้วก็เรือนที่ใช้เป็นเรือน TF 250ให้ดูเลย CF 250แล้วก็มีปากแต่ทั่วไปนะครับฝั่งตรงนี้หลายๆคนผมเห็นนะครับมีคนถามผมมากเลยตรงนี้ว่าปกติแล้วเนี่ยมันจะมีของแต่งก็คือมันจะเป็นตัวปรับอากาศเพื่อสตาร์ทใช่ไหมแต่ผมจะปิดเลยนะครับผมจะอุดอีพ็อกซี่ปิดเลยผมจะไม่ใช้เพราะผมจะมาตั้งที่เรือนลิ้นเร่งเอาให้มันเปิดให้มันปิดยังไงผมจะตั้งที่เรือนลิ้นเร่งเอาเองนะครับประมาณนั้นเบื้องต้นก็ไม่ได้มีอะไรสำหรับรถคันนี้นะครับส่วนชามก็ยังเป็นชามใช้ชามเดิมเนาะ ชามเดิมซ้อร่องเม็ดนะครับผม ซ้อนร่องเม็ดมิลนึงชามเดิมๆนะเดิมๆเลยแล้วก็เฟืองท้ายนี่ใช้ขนาดเท่าไหร่17 หรือ 18นำหน้าเนี่ยตามหลังจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่นะครับก็แต่ว่าคันนี้รถผมนะประสบปัญหาเว้ยคนดูมาทางนี้ รถผมประสบปัญหาหนึ่งครับนี่ครับมาดูครับ ปัญหานี้ครับก็คือตอนนี้ไดสตาร์ทรถผมเนี่ยไม่ไหว ปัญหาเลยผมก็คือผมอยากทราบว่าไดสตาร์ทที่ไหนดีบ้างแล้วก็ไอตัวเฟืองตรงเนี้ยมันมีเฟืองแต่งอะไรที่ดีกว่านี้ไหมเพราะว่าเฟืองไอตัวเนี้ยมันชอบแตกครับเนี่ยไอตัวเนี้ยไอตัวสะพานเนี่ย ผมหงุดหงิดมากเลยกับไอเฟืองตัวนี้แตกสตาร์ททีแตกทีสตาร์ท2ทีแตกทีคือมันเซ็งมากนะครับส่วนมีคนถามว่าใส่หัวเวฟ ที่เห็นนะมันเป็นหัวเวฟใช่ไหมเสื้อเวฟหัวเวฟทำยังไงแปลงยังไงเดี๋ยวผมจะมาผ่าเครื่องให้ดูนะครับว่าเอ้ยเขาทำกันยังไงรุ่นนี้ทำไมมันถึงใช้เป็นหัวเวฟได้นะครับเราแปลงแค่รูน้ำมันเครื่องนิดเดียวครับเพราะว่ารูเสามันขนาดใกล้เคียงกันเพราะฉะนั้นตามที่ผมบอกไปว่าไม่ต้องห่วงรถมันใช้ได้ขี่ได้แน่นอนนะครับส่วนคันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากเดี๋ยวผมจะทำการ modify ให้มันขี่ได้นะครับเดี๋ยววันนี้แหละผมตั้งใจว่าผมจะจัดเลยแล้วก็ชุดข้างเนี่ยผมกำลังคิดอยู่คนดูผมแบบบางทีผมก็เครียดอะเหี้ยรถสาดยากอะคนดูมันเซ็งอะเข้าใจว่า งงไหม นั่นแหละ ก็เลยแบบ
ทำเพื่ออะไร
เซ็งอะนะแต่ตอนนี้ผมก็คิดไปแล้วว่าผมจะตั้งใจว่าจะแปลงเป็นไม่ใช้ไดสตาร์ทเราจะยกเลิกไดสตาร์ทออกไป ไม่ใช้เลยไดสตาร์ทเฟืองสะพานไอตัวลูกกลิ้งเนี้ยเลิกใช้เลย
เราจะใส่เกียร์หนึ่งแล้วก็ถอยเกียร์
ไอตัววันเว เลิกใช้เราจะใส่เกียร์หนึ่งแล้วถอยเกียร์ดึงแล้วทุย เราตั้งใจว่าจะทำเป็นระบบสตาร์ทนิ้วแบบใช้มัดไฟสตาร์ท
คล้ายๆ PCX
คล้ายๆ PCX กับ ลีด
ลีด
นะครับเดี๋ยวผมจะแปลงขึ้นมาเป็นชุดแบบชุด kit เลยคือถ้าสมมติว่าใครอยากได้เนี่ยก็คือแบบจัดชุด kit ไปปั๊บติดตั้งปั๊บใช้ได้เลยนะครับแต่ต้องใช้ พวกกล่องของอันนี้เป็นกล่องสกูปปี้110เพราะว่ากล่องมันจะไม่ใหญ่เท่า PCX นะ PCX มันใหญ่จัด
ใช่ใช่ กล่องมันใหญ่
นะอาจจะต้องใช้กล่องสกูปปี้หรือไม่ก็กล่องลีดเดี๋ยวผมมาขออนุญาตหาของก่อนเดี๋ยวทดสอบว่าเอ้ยถ้าเราแปลงเป็นอย่างนั้นมันจะสตาร์ทง่ายกว่า เพราะเราใช้มัดไฟใหญ่ จานไฟใหญ่ มันจะมีแรงสตาร์ทเนี่ยมันจะพอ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 ไม่ต้องมาแอ๊กแอ๊กแก๊กแตกแอ๊กแอ๊กแก๊กแตกไม่ต้องกลัวเรื่องนั้นเลยนะครับแล้วเดี๋ยวผมก็จะสลับสายพานเนาะมันก็ไม่มีตัวทอนกำลังอัดเนาะเดี๋ยวผมตั้งใจว่าจะทำตัวลดกำลังอัดด้วยสำหรับรถสายพานให้มันจะติดง่ายๆเลยนะถ้าเราทำตรงนั้นได้คือจบนะครับคนดูก็ฝากไว้เป็นได้อ้อมอกอ้อมใจด้วยสำหรับบักโน่วันนี้มันกลับมาแล้วใช่ไหมครับ
กลับมาแล้ว
ฝากถึงหลีดที่ว่าแรงๆด้วยนะไอหลีดแบบแถวไหนก็ได้ที่แบบแรงๆอ่ะแบบเดี๋ยวขอชิมหน่อยนะแต่ว่าเดี๋ยวขอแต่งก่อนแล้วกันเดี๋ยวแต่งเสร็จเดี๋ยวขอชิมหน่อยแล้วกันนะเข้าใจป่ะก็ให้ลุงๆน้าๆป้าๆเนี่ยแบบได้ไปมอบด้วยนะเข้าใจป่ะเผื่อจะแบบเอาบ๊วยไปแจกเหมือนนักเขาอะนะ
อืม
เข้าใจป่ะนี่ในตำนานนะกูบอกไว้ก่อนเนี่ยฝากถึงนักเขาด้วยเนี่ยไอมีโออะไรที่เขาขี่มา
มีโอดำมา
เดี๋ยวไปเจอคันนี้ได้ด้วยบอกให้นะไปเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแต่งรถก่อนแล้วกันไปละ
ต้องเข้ามาล็อกถ้าเกิดว่าท่อพี่ดังไปก็เชิญมึงเข้ามาฟ้องอ่ะพี่มีโอนยกล้อบาดหน้าอยากจะ แข่งปะโถไอสัตว์ไม่กากมากอะเจอหน้าหนีปะโถไอสัตว์ไอหาลากเล่นกูสะปวดหัวได้แบบนี้กูอยากจะบ้า เล่นบึ้นบรื้อพี่ขับรถแว้นแว้นว่าขี่ไปทุกที่แบบจนพี่ต้องตั้งแคมป์ว่าบรื้อ